สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมากรี๊ดกันให้ดังๆเลยนะครับ ดังสุดๆในชีวิตเลยครับผม สำหรับใครที่รู้ผลหวยไทยแล้วนะครับ ที่รู้ผลหวยไทยแล้ว แล้วใครตามอาจารย์นะครับ ผมบอกเลยว่ายังไงก็ถูกแน่นอนนะครับโหนี่คือ ใจแอดเต้นแรงมากนะครับ เต้นรัวๆเลยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ถูก 3 ตัวตรงนะครับ แล้วงวดนี้อาจารย์ก็ถูก 3 ตัวตรงอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกว่าหวยมันออกอะไรนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ รางวัลที่ 1 เดี๋ยวให้ 6 ตัวเลย 3 3 1 5 8 3 อ่ะ แล้วทุกคนดูกันเน้นๆ ชัดๆนะครับ ว่ามันเข้าอะไรบ้างนะครับ ว่ามันเข้าอะไรบ้างนะฮะ3ตัวแตกจ้าพี่น้องเห็นหรือเปล่า นี่ แล้วอาจารย์เน้น 4 เน้น 4 เข้า 4 2 แต่คือในเนี้ยในใบไม่ได้มี 4 2 แต่คืออาจารย์บอกว่าเน้น 4 คือง่ายๆว่าถ้าใครรูด 4 กินนะครับรูด 4 ได้กินเต็มนะครับ ส่วนใครตามแค่นี้ 4 เลขนะครับ ถ้ามันออก 8 3 4 นี่จะสวยงามมากคือ 4 บน 4 ล่างจะสุดยอด แล้วคือมันเป็นวันเกิดของแฟนของอาจารย์ด้วยครับ อายุ 34 อาจารย์ก็เน้นให้เนี่ย8 3 4 3 4 8 8 3 5เนี่ยที่ติ๊กเอาไว้เนี่ยนี่คือในไลฟ์ครั้งที่ให้หวยไทยจะบอกว่าเน้น 2 ตัวนี้ อันนี้คือตัวที่เน้นรองลงมา คือมันเป็นเลขที่อาจารย์ชอบนะครับ สรุปเข้าจ้า เต็มดอกฮะใครลูกบ้านอาจารย์ถูกกันเยอะมากๆนะครับผมใครที่อยากจะเข้าบ้านปังแบบนี้นะครับ หวยไม่ว่าจะเป็นหวยอะไรก็ตาม หวยหุ้น หวยรายวัน หวยไทย หวยฮานอย หวยลาว ให้ปังทั้งวันนะครับ เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเข้าค่าสมัครสมาชิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ วางแนวทางแบ่งปันกันฟรีๆนะครับผมมีที่รับซื้อขายหวยด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโอนเร็วจ่ายไวแน่นอนสำหรับใครที่อยากเข้านะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ว่าอยากเข้ากลุ่มฟรี แล้วขนมไทยงวดหน้ารับรอง มีแตก 3 ตัวอีกแน่นอนจ้า ย้ำเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มาแค่เฮกันเฉยๆใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรามาเพิ่งเห็นของอาจารย์คนนี้ กดไปเลยนะครับ ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เอาไว้ หรือกดไลค์ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้มันเด้งขึ้นในฟีดในหน้าช่อง YouTube ของท่านนะครับ ว่าเอ้ย แนวทางของอาจารย์มีทุกวันนะครับ ถ้าไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับ จันทร์ถึงศุกร์จะลงให้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่นะครับ ถ้าสะดวกวางก็วางให้ แต่อาจารย์จะลงแนวทางทุกวัน แต่ใน YouTube จะลงแค่หวยฮานอย หวยลาว และหวยไทยเท่านั้นนะครับ ส่วนหวยหุ้นหวยรายวันก็จะลงให้เฉพาะในห้องของอาจารย์เท่านั้นนะครับผมนะอ่ะโอเค ยังไง อาจารย์ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ต่อจากคลิปนี้อาจารย์จะลงเป็นแนวทางของหวยฮานอยในวันนี้ให้นะครับบอกเลยว่า5ฮานอยอาจารย์ปังมา 6-7 วันติดแล้วนะครับ 6-7 วันติดแล้วนะ ใครที่ไม่ได้หวยไทยนะครับ ไปเอาคืนที่ฮานอยนะครับ มาตามอาจารย์มาใครอยากเข้ากลุ่มฟรีอย่าลืมนะครับ กดใต้คอมเมนต์นี้ว่าอยากเข้ากลุ่มฟรีเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคงั้นอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ